จ้า สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่น้องหยกพากินพาแซ่บเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ อ่า สิเฮ็ดกับข้าวจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าว อั่น พอดีหุงข้าวแล้ว ก็เลยอยากกิน อั่น แกง แกงกะทิบักอึจ้ะ ใส่ไก่ มาเบิ่งส่วนผสมเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ใส่กะทิคั้นเองจ้ะ ใส่กะทิคั้นเองหน่วยหนึ่งเลย แล้วก็ฟักทอง โลครึ่ง ฟักทองโลครึ่ง แล้วก็พริกแกงเผ็ดตัวนี้แซ่บจ้ะ พริกแกงเผ็ดตัวนี้บ่ขิว แซ่บ แล้วก็รสชาติอยากให้มันเผ็ดจักหน่อยก็ตำพริก กระเทียมหัวหอมใส่อีก แล้วก็มีไก่ ไก่สี่ขีด โหระพาจ้ะ อ่า เครื่องปรุงก็มีน้ำตาล อ่า รสดี อ่า ซอสหอย ซีอิ๊วขาวจ้ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะปรุงอาหารเด้อจ้ะเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ จ้า หลังจากที่ อ่า แนะนำเครื่องปรุงไปแล้วนะจ้ะเนาะ ก็มาเอากะทิลง กะทิลงเคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิแล้วก็เอาพริกแกงลง เอาพริกแกงลงแล้วก็เอาไอ้ เอาพริกแกงลง แล้วก็เคี่ยวให้มันหอมหอม พอเคี่ยวให้มันหอมหอมแล้ว หอมแล้วเราก็เอาไก่ลงจ้ะ ไก่ลง อ่า คั่วไก่ใส่กันกับพริกแกงให้มันหอม ให้มันอันนี้ก่อน กะว่าไก่อะสุกครึ่งหนึ่งบ่สุกครึ่งหนึ่งก็เอาเครื่องปรุงลงจ้ะ เอาเครื่องปรุงลงก็มี อ่า ที่แนะนำไว้ก็คือซอสหอย ซีอิ๊วขาว รสดี แล้วก็ อ่า น้ำตาล แล้วก็ แล้วก็คนจ้ะ คนให้มัน ให้มันแตกมันจ้ะ มันก็จะแตกมันแบบนี้ ไก่ก็จะเริ่มสุกเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เราสิเติมน้ำกะทิเดะบัดนี้จ้ะ ก็จะเติมน้ำกะทิลงไปเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำกะทิลงไปอีก โอ้ อายทวนๆเลย เติมน้ำกะทิลงไปบัดนี้พอเลยจ้ะ เติมน้ำกะทิให้พอเลย อันนี้ใส่กะทิคั้นเองเลยจ้ะ ใส่กะทิหน่วย จ้า มันก็จะแตกมันแบบนี้จ้า แล้วก็รอสักครู่ให้มันเดือด ให้กะทิให้ให้ให้กะทิเดือดอีกรอบนึง อ่า จะเอามะอึลงนะจ๊ะเนาะ เอาฟักทองลง สักครู่ให้มันเดือด เดือดอีกรอบนี้ก็ได้เอากันฟักทองเลยลงเลยจ้ะ จ้าฟดแบบนี้แล้วนะจ้าเนาะบัดนี้มาเอาบักอื้อใส่เด้อบัดจ้า ฟักทองลงไปเลยจ้า อัตราส่วนการปรุง บ่มีอั่น อัน บ่ได้ตวงเด้อจ้าเด้อ แล้วแต่ผู้ใดมัก ตามใจ ปรุงตามใจเจ้าของได้เลยจ้า ใส่บักอื้อแล้ว รอจนกว่าบักอื้อสิสุกนะจ้าเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งอีกรอบตอนบักอื้อสุกจ้าบัดนี้ จะปิดฝา เพื่อให้บักอื้อสุก จ้า มาจ้าบัดนี้มาเบิ่งบัดนี้ ฟดแล้ว โอ้โห จะแซ่บบ่จ้ะ น่ากินไหมคะบัดนี้จะเอาอั่นโหระพามาใส่เนาะจ้ะเนาะ โหระพาเด็ดไว้เรียบร้อย ล้างแล้วเรียบร้อย มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย สีสัน แล้วก็กินได้พร้อมจ้ะ อ่า โอเค บัดนี้สิมาชิมรสชาติเด้อบัดนี้ บัดนี้จะมาชิมรสชาติเด้อจ้าเด้อว่าสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่น้อ อืม แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้ว อร่อยแล้ว ปิดไฟได้ ปิดแก๊สได้จ้ะ โอเค แน่นอนปรุงเทื่อเดียวเรียบร้อยบ่มี บ่มีปรุงเพิ่ม อร่อยและนัวมาก แซ่บมากจ้ะ อ่า คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามแหน่ ผู้ใดถูกใจก็กดไลก์กดแชร์ผู้ใดสิเฮ็ดกินก็เอาไปเฮ็ดกินจ้า มื้อนี้ แม่น้องหยกพากินพาแซ่บก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ